เราถูกสอนมาในครอบครัวว่ามุสลิมดีที่สุด เรียนที่นี่ได้เอาความรู้ที่นี่ได้ ยกเว้นอย่าไปเป็นคริสเตียน พ่อก็เลยบอกว่าตั้งแต่นี้ไปลูกคนนี้ตายจากครอบครัวนี้แล้ว การวันนี้ทีมนมัสการมีเดียนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับนี่เพิ่ง เขียนคริสตจักรที่เพิ่งเกิดได้ไม่กี่ปีนะโอเคและเป็นบรรยากาศที่ผมคุยกับอาจารย์ตีบอกว่าเป็นคริสตจักรที่จะเติบโตได้รวดเร็วเพราะเข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นบรรยากาศของการมา มาโบสถ์ที่เป็นศาสนานะครับ ผมไปคริสตจักรแต่ผมไม่เคยไปอาณาจักรของพระเจ้าเลยวันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมาอาณาจักรของพระเจ้า Kingdom of God ก็อยากจะ เริ่มต้นนะครับด้วยการเป็นพยานเพราะอาจารย์ตีบอกว่าช่วยเป็นพยานนิดหนึ่งนะ ว่า ผมมาเป็นคริสเตียนได้อย่างไร นะพี่น้องเห็นหน้าตาผมนะครับ น่าจะไปที่อื่นมากกว่ามาเข้าโบสถ์ใช่ไหมครับ ตอนที่ผมมีโอกาสรับเชิญไปที่ ที่พิษณุโลกนะครับแล้วก็ผมก็นั่งหลังจากที่ลงจากรถไฟแล้วผมก็นั่งรถ ตุกๆไปผมบอกว่าผม ไปส่งผมที่โบสถ์นะครับก็ก็ไปส่งผมที่โบสถ์จริงๆนะครับแต่เป็นโบสถ์ของมุสลิมนะครับ เพราะว่าซอยมันอยู่ติดกันเลยนะครับที่พิษณุโลกครับ เบื้องหลังชีวิตของผมนะครับก่อนที่จะมาเป็นคริสเตียนผมเกิดในครอบครัวมุสลิมนะครับ และ เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างเคร่งนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้าเรียนอนุบาลผมก็เริ่มต้นด้วยการที่ต้องอ่านคัมภีร์กุรอานเป็นภาษาอาหรับนะครับพ่อเป็นคนสอนต้องเรียนภาษาอาหรับก่อนก่อนที่จะไปโรงเรียนจนกระทั่งจบคัมภีร์กุรอานเราถูกสอนมาในครอบครัว ว่า มุสลิมดีที่สุด และทุกสิ่งนะครับ ในศาสนาอื่นเนี่ย ไม่ใช่ไม่ไม่สามารถที่จะประทานความรอดให้กับเรา และเมื่อมีคนอื่นประกาศแม้กระทั่งแจกใบปลิว เราต้องไม่รับ เพราะถ้ารับก็บาป ตอนอยู่ในครอบครัวผมไม่มีสิทธิ์ที่จะร้องเพลงแม้กระทั่งผิวปากในบ้าน ถือว่าบาป นั่นคือสิ่งที่เราดำเนินชีวิตมา จนกระทั่งผมจบ แล้วก็จบป สี่ แล้วก็สอบเข้าโรงเรียนคริสเตียนได้ผมก็ไปที่โรงเรียนคริสเตียนแต่นั่นคือสิ่งที่ ต้องห้ามมากสำหรับครอบครัวมุสลิม เมื่อไปที่นั่นพ่อนะฮะบอกว่า เรียนที่นี่ได้เอาความรู้ที่นี่ได้ ยกเว้น อย่าไปเชื่อ พระเจ้าอย่าไปเป็นคริสเตียนนั่นคือเงื่อนไขที่ทำให้ผมสามารถไปโรงเรียนคริสเตียน เมื่อไป ผมกลายเป็นคนที่พูดง่ายๆว่าปิดเรื่องของพระเยซูคริสต์ทุกทาง นะครับแต่สัปดาห์หนึ่งจะต้องเข้าห้องประชุมเพื่อจะฟังเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ ผมเข้าไปที่นั่นไม่หลับผมก็จะท่องหนังสือนะครับของผมไปไม่สนใจ จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ กีเดียน ไปแจกพระคัมภีร์ที่โรงเรียน ผมได้พระคัมภีร์กีเดียนเล่มเล็กๆนะครับเล่มหนึ่งเป็นพระคัมภีร์ใหม่ เมื่อรับมานะครับ หลังจากนั้นผมก็คิดจะทิ้ง แต่มีเพื่อนคริสเตียนคนหนึ่งเห็น ก็บอกว่า จะทิ้งพระคัมภีร์หรอเคยอ่านพระคัมภีร์ไหมผมบอกไม่ต้องพูดเรื่องพระเยซูคัมภีร์กุรอานเขาพูดเรื่องพระเยซูมีพระเยซูอยู่ที่นั่น แต่คริสเตียนนี่โง่คริสเตียนเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าพระเยซูเป็นแค่ศาสดาองค์หนึ่งเท่านั้น ในศาสนาอิสลามคัมภีร์ กุรอานก็บันทึกว่าพระองค์เป็นศาสดาองค์ที่ยี่สิบสี่ และหลังจากนั้นที่ยิ่งใหญ่กว่า นะมีที่ยิ่งใหญ่กว่าองค์ที่ยี่สิบห้า พี่น้องครับ หลังจากนั้นนะครับ พี่น้องคริสเตียนคนนั้นท้าทายบอกว่าถ้าอ่านพระคัมภีร์ไบเบิลแล้ว นะถ้าพระเยซูไม่ใช่พระเจ้าเขาทิ้ง ทิ้งไปเลยแต่ถ้ายังไม่อ่านเนี่ย เขาบอกว่ามันไม่แฟร์นะ ที่บอกว่าเราเนี่ยงมงาย ผมรู้สึกโกรธ และเอาพระคัมภีร์รับคำท้านะครับเอาพระคัมภีร์ไปอ่าน ควบคู่กับคัมภีร์กุรอานผมใช้เวลาห้าปี พี่น้องครับมีสิ่งเดียวที่ทำให้ผมเชื่อพระเยซูได้เปลี่ยนมาเป็นคริสเตียนได้คือผมต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าไม่ใช่ศาสดา ถ้าเรื่องนี้ ผมพิสูจน์ไม่ได้ ผมไม่สามารถโกหกตัวเองที่จะมาเป็นคริสเตียน มีสามประเด็นหลักห้าปีที่พระเจ้าสำแดงให้ผมเห็นว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าหนึ่งเรื่องการเกิดของพระเยซู พระองค์เกิดจากหญิงพรหมจารี นั่นคือสิ่งที่ผม ฟังแล้วก็เอ๊ะ และในที่สุดนะครับเราเคยรู้ว่าการที่พระเจ้าหรืออัลเลาะห์จะทำให้ศาสดาของพระองค์เกิดแบบ เหนือธรรมชาติเนี่ยพระองค์ทำได้ทั้งนั้นมันเป็นเรื่องปกติ นั่นคือสิ่งที่ผมเรียนรู้มา แต่เมื่อหลังจากที่ผมอ่านคัมภีร์กุรอานอ่าน ไบเบิลหรือคัมภีร์กุรอานบอกว่าเมื่อมนุษย์ล้มลงในความบาปในปฐมกาลบทที่สามข้อสิบห้าพระเจ้าเริ่มสัญญานะครับเริ่มพันธสัญญาครั้งแรกว่าพระองค์จะช่วยกู้มนุษย์โดยที่ตรัสว่านะ สาปแช่งงูเนื่องจากเจ้านะฮะล่อลวงงูตั้งแต่นี้ไปจะเลื้อยนะครับคือพูดง่ายๆว่าเบื้องหลังงูนั้นก็คือซาตาน ว่านะตั้งแต่นี้ไปเจ้าจะเป็นศัตรูกันกับมนุษย์ และพงพันธุ์ของหญิงจะเป็นศัตรูกับเจ้าเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของ หญิงตัวนั้นก็คืออของของคนที่จะออกเกิดมาจากหญิง ฟกช้ำนั่นหมายถึงพระเยซูคริสต์ ทำไมใช้คำว่าพงพันธุ์ของหญิงไม่ใช้คำว่าพงพันธุ์ของมนุษย์ พงพันธุ์ของหญิงนั่นหมายถึงผู้ที่ต้องออกจากครรภ์ของผู้หญิงโดยที่ไม่มีการสมสู่ กับผู้ชายเพื่อพระองค์จะไม่มีเชื้อบาป และนั่นคือสิ่งเริ่มเก็ตว่าทำไมพระเยซูต้องคลอดโดยที่ไม่ แบบธรรมชาติที่มีพ่อ เพราะพระองค์ต้องไม่มีเชื้อบาป และทุกปีนะครับเราต้องทำ วันลบมลทินบาป ทุกปีหลังจากรอมฎอนไปแล้วคือ เดือนถือศีลอดประมาณร้อยวันเขาเรียกว่าอานาลีระยอหรือเป็นวันลบมลทินบาปจะต้องมีการฆ่าสัตว์นะครับเพื่อเลือดนั้นจะชำระชีวิตของเรา นะครับวันลบมลทินบาป แต่ในพระธรรมมาระโกพูดถึงโกลบันหรือเครื่องบูชาไถ่บาปว่าพระเยซูคริสต์เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปที่ถาวรและเครื่องบูชาหรือสัตว์ทุกตัวที่จะไถ่บาปจะต้องบริสุทธิ์ไม่มีตำหนิฉะนั้นแสดงว่าถ้าพระเยซูคริสต์เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปพระองค์จะต้องไม่มีบาป นั่นคือเหตุผลอย่างแรกที่ทำให้พระองค์คลอดจาก หญิงพรหมจารีเพราะพระองค์ต้องไม่มีเชื้อบาป นั่นคือจุดแรกการเกิดของพระเยซูคริสต์ พระองค์เกิดมาเพื่อจะเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปที่ถาวรประเด็นที่สองการดำเนินชีวิตของพระเยซูคริสต์ พระองค์ไม่เคยทำบาปเลย และพระองค์ดำเนินชีวิตที่มหัศจรรย์มากนะครับพระองค์ทำการอัศจรรย์พระองค์มีฤทธิ์อำนาจเหนือผีร้ายพระองค์มีฤทธิ์อำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บพระองค์มีฤทธิ์อำนาจนะครับนะเหนือสิ่งเหล่านั้นและยิ่งกว่านั้นพระองค์บอกก่อนที่จะตายบอกสาวกว่าพระองค์จะมีชัยชนะเหนือความตายเราเห็นการดำเนินชีวิตของพระเยซูคริสต์ไม่มีใครสามารถจับพระองค์ได้จับผิดพระองค์ได้ แต่พระองค์อาสาสมัครที่จะยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนอันการดำเนินชีวิตของพระองค์อย่างหนึ่งที่ทำให้ผมทึ่งมากเลย นั่นก็คือพระองค์ตรัสกับคนที่ยกนะคนป่วยคนง่อยที่ มีคนยกแคร่มาสี่คน นะครับและพระองค์ก็ตรัสกับคน ป่วยคนง่อยคนนั้นบอกว่าบาปของเจ้าถูกยกแล้ววันนี้จงยกแคร่กลับบ้านเถิด พระเยซูเป็นใคร นะระหว่างการยกบาปกับการรักษาโรคอะไรยากกว่ากันผมสำหรับผมเนี่ยมันยากพอๆกันแต่สิ่งที่ยากกว่าก็คือการอภัยโทษบาปซึ่งสิ่งนี้จะต้องเป็นพระเจ้าเท่านั้นที่อภัยโทษบาปแต่พระเยซูกำลังใช้สิทธิอำนาจของพระเจ้าและตรัสว่าจงบาปของเจ้าถูกยกแล้ว นั่นคือสิ่งที่ทำให้รู้ว่าเอ๊ะพระเยซูทำไมพระองค์ต้องใช้สิทธิ์ของอัลเลาะห์หรือพระเจ้าในการอภัยโทษบาปคนง่อยนั้น และนั่นคือจุดที่ทำให้คนยิวไม่พอใจและเป็นประเด็นที่เขาต้องการที่จะฆ่าพระเยซูเพราะพระเยซูมันอ้างตัวเองว่าเป็นพระเจ้า ถ้าพระองค์ไม่อ้างแสดงว่าพระองค์ก็เป็นพระเจ้าอย่างแท้จริง นะนั่นคือประเด็นที่สองที่เริ่มเก็ต ประเด็นหลังจากนั้นก็คือเมื่อพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์พระองค์ฟื้นคืนพระชนม์ไม่มีผู้ใดชนะความบาปได้ทำไมพระองค์ฟื้นคืนพระชนม์ครับ มารซาตานเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าและอีกอย่างหนึ่งคือพระองค์ไม่มีบาป มัจจุราชแห่งความตายเนี่ยนะครับเอาผิดเราได้เพราะเราทำบาปเมื่อเราทำบาปนะฮะเมื่อก่อนความตายมันทำอะไรมนุษย์ไม่ได้หรอก แต่เมื่อเราทำบาปอำนาจของความบาปจึงมอบสิทธิ์ให้กับมัจจุราชแห่งความตายช่วยจัดการคนบาปหน่อยและเราก็ต้องพินาศเพราะความบาปแต่พระเยซูมันฉุดพระเยซูไม่ได้เพราะพระเยซูไม่มีบาป ฉะนั้นพระองค์จึงฟื้นขึ้นมาจากความตาย ประเด็นสามประเด็นนี้ทำให้ผมรู้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า และเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าวันที่ผมจะ อธิษฐานต้อนรับพระเยซูคริสต์เวลานั้นนะครับเรียนอยู่ปีสุดท้าย นะครับมัธยมปีสุดท้ายก่อนที่จะจบจากโรงเรียนตรังคริสเตียน ผมอธิษฐานต้อนรับพระเยซูคริสต์ก่อนที่จะอธิษฐานผมบอกพระเยซูบอกว่า ผมขอหมายสำคัญที่มาจากพระเจ้า ให้ผมเห็นหมายสำคัญก่อนนะเมื่อผมอธิษฐานเนี่ยหลังจากที่ผมอธิษฐานขอหมายสำคัญ นะครับผมไม่รู้ว่าหมายสำคัญนั้นคืออะไร แต่ขอและผมตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ หลังจากที่ต้อนรับพระเยซูคริสต์ทันที มีหมายสำคัญตามมาสามอย่างชัดเจน อย่างแรกคือ ผมร้องไห้ทั้งคืนเพราะเต็มไปด้วยสันติสุข นี่คือสิ่งที่ผมแสวงหามานานและเมื่อผมพบสิ่งนี้ผมร้องไห้ทั้งคืนแล้วมีความสุขเราเป็นคนที่เราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วหรอนะฮะและทุกสิ่งเนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ข้างในเป็นพยานร่วมกับจิตใจของเราว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า นั่นคือหมายสำคัญอย่างแรกหมายสำคัญอย่างที่สองคือ พระองค์ตอบคำอธิษฐานมากมาย แบบทันทีทันใดแบบเหลือเชื่อแบบ มันมันพลิกสถานการณ์ของชีวิตหลายๆอย่าง ใช่กันเมื่อก่อนหลังจากที่เราละหมาดเราจะขอดูอาดูอาก็คือการอธิษฐานขอจากพระเจ้านะฮะ ไม่รู้นะครับแต่ละเรื่องได้บ้างหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะฮะแต่เราก็ไม่ได้จดจ่อที่ตรงนั้นและหลายครั้งเราขอดูอาหรืออธิษฐาน เราไม่ได้ยินเสียงตอบเราไม่ได้ยินคำตอบใดๆเลยแต่เมื่อผมอธิษฐานในนามพระเยซูโอ้โหพระเจ้าตอบคำอธิษฐานครั้งแล้วครั้งเล่า ทำให้รู้สึกมี ความมั่นใจมากขึ้นว่านี่คือหมายสำคัญอย่างที่สองที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานพระคัมภีร์บอกว่า ทุกสิ่งที่ท่านทูลขอในนามของเราคือนามของพระเยซูสวรรค์จะฟังเราและเราขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานมากมายนะในชีวิตและหมายสำคัญอย่างที่สามสุดท้ายคือ พระเจ้าเปลี่ยนแปลงหัวใจพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างอัศจรรย์ ผมเป็นบุตรเป็นลูกชายคนโตนะครับของครอบครัว นะจะได้ ทุกอย่างสองเท่าเนื่องจากเป็นลูกคนโตนะครับแบบยิวเลยนะครับทุกอย่างต้องได้สองเท่าหมดนะครับนะ แต่หลังจากเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วผมให้น้องแบ่งปันให้น้องๆอีกสี่คนมากกว่าเมื่อก่อนผมต้องได้เยอะกว่านะครับโอเคหลังจากเชื่อพระเจ้าแล้วก็ นะครับเห็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะครับและเปลี่ยนจริงๆนะครับเปลี่ยนจนกระทั่งพ่อแม่จับตามองเฮ้ย ทำไมไม่อ่านคัมภีร์กุรอาน ทำไมไม่ละหมาดวันอาทิตย์หายไปไหน และผมปกปิดไม่อยากให้ที่บ้านรู้ประมาณสามเดือนในที่สุดนะครับพ่อก็ให้ลุงเนี่ย สะกดรอยตามไปเห็นผมนั่งอยู่ที่โบสถ์ ครับวันนั้นเป็นวันที่ โลกแตก ในที่สุดนะครับมีคนไปตามแล้วก็ลุงบอกว่าเอางี้แล้วกัน บอกว่ามาหาเพื่อนมาร้องเพลงกับเพื่อน ไม่ได้เป็นคริสเตียนไม่ได้เชื่อพระเยซูจริงๆพี่น้องครับ วันนั้นผมอธิษฐานกับพระเจ้าผมต้องทำยังไงและเมื่อกลับไปที่บ้าน ผมไม่สามารถพูดอย่างที่ลุงแนะนำได้ ผมบอกว่าผม เป็นคริสเตียน พ่อบอกว่าโอเคให้พูดใหม่ ระหว่างพ่อแม่กับพระเยซู จะเลือกใคร ผมบอกว่า ถ้าไม่ต้องเลือกผมเอาทั้งสองอย่าง แต่ถ้าพ่อให้เลือกผมขอเลือกพระเยซู สิ่งที่ผมพูดไปมันเป็นพระคุณพระเจ้าจากประสบการณ์ของคนหนึ่งที่รู้ว่าเรารู้ว่านี่คือความจริงที่เที่ยงแท้ที่ช่วยเราได้ ผมก็เลยบอกว่าผมรักพ่อแม่แต่ถ้าให้ผมเลือกผมเลือกพระเยซู พ่อก็เลยบอกว่าตั้งแต่นี้ไปลูกคนนี้ตายจากครอบครัวนี้แล้ว และในที่สุดผมก็ต้องเดินออกจากบ้านนะครับด้วยเสื้อผ้าชุดเดียวแต่พี่น้องทราบไหมครับพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งผมเลย ผมยังต้องเรียนอีกหนึ่งปี แต่มีคนนะพี่น้องคริสเตียนเนี่ยมียายคนหนึ่งบอกว่าเขามีหลานอยู่คนเดียว เขาก็เลยบอกว่าจักรพันธ์มาเป็นลูกยายอีกคนหนึ่ง และผมก็ได้อยู่กับคุณยายคนนั้น นะครับเสื้อผ้าก็ใส่กับของลูกของเขานะครับทุกอย่างไปโรงเรียนพี่น้องคริสเตียนช่วยกันอธิษฐานเผื่อนะครับแล้วก็ถวายเพื่อจะมีค่าเล่าเรียนจนจบนะครับแต่หลังจากนั้นอีกหนึ่งปีพี่น้องครับผมสามารถกลับมาที่บ้านได้ เพราะ เพื่อนเพราะพี่น้องคริสเตียนที่เป็นเพื่อนกับแม่คอยบอกตลอดเวลาว่าเฮ้ยลูกคุณเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะชีวิตที่ดีขึ้นทำให้ที่บ้านก็ยอมรับนะครับแล้วก็ขอบคุณพระเจ้ามาถึงนะฮะวันนี้ผมยืนอยู่ที่นี่ได้เป็นเพราะพระคุณของพระเจ้า ผมเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้ามากมายนะครับในช่วงที่ผมถูกข่มเหงถูกนะ ในเวลานั้นแต่มาถึงวันนี้นะครับ มรดกอยู่ที่พ่อนะหลังจากที่ผมตัดถูกตัดออกจากการกองมรดกนะครับไปอยู่ที่น้องหมด แต่มาถึงวันนี้นะครับผมมาดูนะครับสิ่งที่พระเจ้าอวยพรกับผมกับน้องชายที่มีมรดกของพ่อแม่นะครับ มันไม่ต่างกันเลย เขามีอะไรผมก็มีหมด และสิ่งที่เขาไม่มีก็คือสันติสุขในพระเจ้าผมมี พี่น้องครับพระเจ้านำเราเข้ามาอยู่ในครอบครัวอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าพระเจ้ามีพระประสงค์ของพระองค์ และขอพระเจ้าช่วยเราวันนี้นะครับที่เราจะรู้ว่าทุกสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ในโลกนี้แม้มันจะยิ่งยากขึ้น นะครับโลกนี้นะครับกำลังอยู่ยากขึ้นมากกว่าสมัยที่เราเป็นเด็กซะอีกนะครับและรุ่นลูกของเราจะอยู่ยังไงแต่พี่น้องครับถ้าเรามีพระเยซูเราไม่ต้องกลัวเลยครับอนาคตของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า
Who am I that the highest king would welcome me? I was lost, but he brought me in. Oh, his love for me. Oh, his love.